เพื่อนที่รัก คอยและคอยทุกคนนะก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ BTC และก็จะมาจัดอันดับ 5 เหรียญที่น่าจับตามองครับ แต่สิ่งแรกที่เราจะมาพูดก็คือ BTC นะครับ เพราะตอนนี้ ก็ได้ย่อลงมาแล้วเหมือนคลิปที่ผมบอกนะครับ คลิปที่แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดูก็เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันได้หลุดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำโลใหม่นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ทำไฮใหม่ ไฮที่สูงกว่าเดิมนะครับ ไฮต่ำลง ที่ผมนับนะครับ 1 2 3 4 5 เขาตกลงนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ว่าเขาก็พยายามขึ้นไปแล้ว แล้วเขาก็ย่อลงมา ถ้าหากเขาไม่หลุด 60,000 พอดีก็คงจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาหลุด พอมาเจอกันที่ 56,600 กว่าๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันคร่าวๆ ถ้าใครจะเข้าก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เขาก็หลุดมาเยอะแล้ว แต่ที่ผมนับผมว่า ถ้าเขาไม่หลุด ควรตรงนี้มีโอกาสสูงนะครับ ที่เขาจะขึ้นไปต่อ และอาจจะไปเทสเกือบ ไฮเก่าของเขานะครับ ก็ประมาณ 63,480 นะครับ เอาเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปคือ 5 อันดับ เหรียญที่น่าจับตามองนะครับ ตัวแรกนะครับ REP USDT นะครับ เขามีสัญญาณแล้วนะครับของ 4 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เขาได้ วันนี้เขาก็ได้ ปิดสัญญาณภายใน1วันเขาก็ทะลุขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็ทำ แบบสามใหญ่เลยนะ เพราะเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูตัวนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ ว่าทรงสวยน่าเล่นนะตัวถัดไปนะครับ AUDIO USDT ก็ตัวนี้ ภายใน1วันเขาก็ไม่มีสัญญาณนะครับ แต่ว่า4ชั่วโมง เขาเริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะ ไปขึ้นเส้นแนวกด ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาทำสามเหลี่ยมใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้อง stop loss ด้วยนะครับ ถ้าหากจะเล่นจริงๆ แต่ตัวนี้ก็เริ่มจะมีสัญญาณขึ้นแล้วนะครับ ตัวถัดไปก็เป็น Solana นะครับ SLO USDT เหรียญโซนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ไป test high เก่าของเขาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ย่อลงมา แล้วก็ยังไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่จะรับผมว่าส่วน 185 ดอลว่าซื้อได้นะ แต่ตัวนี้น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปดูนะครับ เขาทำ1 2 ก็3 4ผมว่าเขายังไม่จบรอบของเขานะครับ ตัวถัดไปที่น่าจับตามอง FUN USD ครับ ก็ 4 ชั่วโมงเริ่มมีสัญญาณกันแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เขาได้ break line เอาไว้ ถ้าอยากดูชัดๆก็ 1 ชั่วโมงนี่เขาได้เบรกไปแล้ว ตัวนี้น่าจับตามองมากเลยนะครับ เขาย่อมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปต่อว่าสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับโซนนี้ว่าโอเคเลยนะครับถ้าเขาย่อมาสักตัวนี้น่าจับตามองกัน ตัวสุดท้ายนะครับ KNUSD นะครับ เพราะถ้าเรามาดู4ชั่วโมงเขาทำรูปสามเหลี่ยมลงมาแล้วก็ได้เบรกขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วก็ย่อกลับลงมาตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่าคือมากน่าจับตามองมากเลยว่าถ้าเขาไม่หลุดโลเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เขาไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดลงมา ก็มีสัญญาณสูงนะครับที่เขาจะขึ้นไปต่อนะครับนี่นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ